ก่อนเริ่มเนื้อหาทุกคนสามารถกดลิงก์ Canva ได้ที่กล่อง Description Box ด้านล่างคลิป เพื่อดูสไลด์ประกอบการบรรยาย 9 สิ่งที่ต้องรู้จะซื้อเครื่องทำน้ำเย็นต้องดูอะไรบ้าง หากคุณกำลังซื้อตู้กดน้ำเย็น ควรฟังคลิปนี้ให้จบก่อน เพราะถ้าเราเลือกซื้อผิด อาจเจอปัญหาน้ำเย็นไม่พอ เย็นไม่ทัน หรือตู้น้ำพังเร็ว ในฐานะที่บริษัท Siamcoolermart แอนด์เซอร์วิสจำกัด อยู่ในวงการตู้ทำน้ำเย็นมาเกือบ 20 ปี วันนี้เราจะนำความรู้และประสบการณ์มาอธิบาย 9 สิ่งที่ต้องรู้ก่อนซื้อตู้ทำน้ำเย็น ตั้งใจฟังวันนี้ดีกว่าเสียเงินฟรีกับตู้น้ำที่ไม่ตอบโจทย์คุณ ข้อที่ 1 ประเภทของเครื่องทำน้ำเย็น ตู้ทำน้ำเย็นที่มีอยู่ในท้องตลาดจะแบ่งประเภทได้ 3 มิติ มิติที่ 1 คือเป็นตู้น้ำที่ใช้ระบบกรองหรือใช้ถังน้ำ หากมีระบบกรอง ถ้าเป็นตู้พลาสติก ABS มักนิยมใช้กับไส้กรองน้ำแคปซูล บรรจุอยู่ในช่องเก็บด้านล่างตู้ ที่มีฝาเปิดปิดคล้ายๆตู้เย็น เรียกว่าไส้กรองน้ำอินไลน์ แต่ถ้าเป็นตู้กดน้ำสแตนเลส มักนิยมใช้คู่กับเครื่องกรองน้ำที่เป็นกระบอกพลาสติก PVC คือมีการเจาะรูกำแพง เพื่อแขวนเครื่องกรองน้ำติดกับผนัง หากใช้ถังน้ำก็จะมีชนิดถังคว่ำด้านบนตู้น้ำและถังวางด้านล่างตู้น้ำ โดยจะซ่อนถังไว้ในช่องเก็บข้างล่างตู้น้ำ ความแตกต่างระหว่างตู้น้ำใช้ถังกับตู้น้ำระบบกรองในตัว หรือต่อตรงท่อประปา ก็จะมีข้อดีและข้อเสียแตกต่างกัน ข้อ 1 ถ้าหากว่าใช้ถังน้ำ หน้างานขอแค่มีปลั๊กไฟก็พอ ไม่จำเป็นต้องมีจุดเชื่อมท่อน้ำ เหมาะกับพื้นที่ที่ไม่สามารถเดินท่อประปามาได้จริงๆ อย่างเช่นป้อมยามบางจุด หรือลายการผลิตบางพื้นที่ แต่ก็ต้องมีการบริหารจัดการถังน้ำให้ดี เช่น การสั่งสต็อกถังน้ำให้ทันเวลา การจัดการถังน้ำที่ใช้หมดแล้ว 2. ตู้น้ำกรองในตัวหรือต่อตรงท่อประปา นอกจากต้องมีปลั๊กไฟ ก็ต้องมีจุดเชื่อมท่อน้ำขนาด4หุน เพื่อเป็นทางเดินของน้ำประปาเข้าสู่ทางนำเข้าของตู้น้ำ ซึ่งมักจะเป็นห้องครัว โรงอาหาร หรือใกล้บริเวณห้องน้ำ อ่างล้างมือ เพราะเป็นสถานที่ที่มีจุดเชื่อมท่อน้ำมากที่สุด ถ้าใช้ระบบ RO ก็ต้องมีท่อน้ำทิ้งด้วย มิติที่ 2 คืออุณหภูมิของตู้น้ำ โดยปกติเครื่องทำน้ำเย็นจะมีอุณหภูมิน้ำอยู่ 4 แบบได้แก่ประเภทที่ 1 มีน้ำเย็นอย่างเดียว ตู้น้ำพลาสติกกรองในตัวจะไม่ค่อยมีน้ำเย็นขายอย่างเดียวในท้องตลาด ส่วนใหญ่จะเจอในตู้น้ำชนิดถังคว่ำ ประเภทที่ 2 คือน้ำร้อนอย่างเดียว มักจะเจอในตู้กดน้ำเย็นสแตนเลส เช่น ตู้น้ำยี่ห้อ Max Cool รุ่น MH2P ก็คือมีน้ำร้อน 2 ก๊อก ประเภทที่ 3 คือ 2 อุณหภูมิน้ำร้อนน้ำเย็น จะเป็นรูปแบบที่นิยมใช้มากที่สุด และเจอเยอะในท้องตลาดโดยทั่วไป มีทุกรูปแบบตั้งแต่ถังคว่ำ ถังล่าง กรองในตัวและต่อตรงท่อประปา ประเภทที่ 4 เป็น 3 อุณหภูมิ มีน้ำร้อน น้ำเย็น น้ำธรรมดา เป็นอีกรูปแบบหนึ่งที่นิยมใช้อย่างเช่น เวลาเราไปศูนย์ให้บริการรถยนต์ Honda เราจะเห็นตู้น้ำ 3 อุณหภูมิ วางอยู่ในห้องรับรองบ่อยๆ มักจะเจอในชนิดถังล่างและกรองในตัว เราต้องพิจารณาจากการใช้งานและความชอบของเรา เช่น บางสำนักงานไม่จำเป็นต้องใช้น้ำร้อนเลย ก็เลือกซื้อตู้ทำน้ำเย็นที่มีเฉพาะน้ำเย็นเพียงอย่างเดียว หรือบางคนดื่มแต่น้ำธรรมดาอย่างเดียว ก็สามารถซื้อตู้กดน้ำเย็นที่มีน้ำเย็น1ก๊อก แต่ไม่เสียบปลั๊กตู้น้ำ เพื่อให้คอมเพรสเซอร์ไม่ทำความเย็นให้ก็ได้ มิติที่ 3 พื้นที่การวาง แบบที่ 1 ก็คือตั้งพื้น ส่วนใหญ่ออฟฟิศสำนักงานนิยมใช้ตู้น้ำแบบตั้งพื้น เหมาะกับพื้นที่ขนาดใหญ่ มักจะวางในห้องครัว โรงอาหาร หรือบริเวณที่มีท่อน้ำ อ่างล้างมืออยู่ใกล้ๆ มีทั้งตู้ชนิดถังคว่ำ ถังล่าง และกรองในตัว แบบที่ 2 คือตั้งเคาน์เตอร์ เหมาะกับพื้นที่ขนาดเล็ก หรือบ้านที่มีขนาดจำกัด ส่วนใหญ่เป็นตู้น้ำชนิดกรองในตัว มีน้ำหนักเบา แต่ไม่ค่อยเป็นที่นิยมใช้ ตามสถิติการขายของเราส่วนใหญ่คนจะเลือกซื้อแบบตั้งพื้นมากกว่า ข้อที่ 2 ความจุแท้งน้ำ ถ้าเลือกใช้ตู้ทำน้ำเย็นถังคว่ำหรือถังล่าง เราไม่ต้องสนใจเรื่องความจุก็ได้ เพราะว่ากินน้ำหมดเมื่อไหร่ก็แค่เปลี่ยนถังน้ำใหม่ได้เลย แต่ถ้าเลือกใช้เครื่องทำน้ำเย็นกรองในตัว ควรสนใจเรื่องความจุแท้งน้ำ ว่าจะกรองน้ำทันดื่มไหม เราต้องเลือกความจุแท้งน้ำให้เหมาะสมกับจำนวนผู้ใช้งาน โดยมีคอนเซปต์ง่ายๆก็คือ 1. หากมีผู้ใช้งานเป็นจำนวนมากอย่างเช่น โรงงานโกดัง ควรเลือกรุ่นที่มีแท้งน้ำความจุสูง หรือมีระบบต่อท่อประปาโดยตรง เช่นมี 90 คน ก็ควรเลือกใช้ตู้กดน้ำเย็นสแตนเลสตั้งแต่ 4 หัวก๊อกขึ้นไปเป็นต้น 2. ผู้ใช้งานน้อยหรือปานกลาง เช่น ใช้ในบ้าน ออฟฟิศสำนักงานที่มีตั้งแต่ 5-20 คน ก็เลือกแท้งน้ำขนาดกลางหรือเล็กก็เพียงพอแล้ว ดังนั้นก่อนเราจะเลือกซื้อเครื่องทำน้ำเย็น เราควรทราบจำนวนผู้ใช้งานบริเวณนั้นโดยประมาณก่อน อย่างเช่น 15 คน 30 คน หรือ 100 คน เพราะตู้ทำน้ำเย็นแต่ละรุ่นจะมีความจุแท้งน้ำไม่เท่ากัน ยิ่งถ้าเป็นครัวเรือนสำนักงานขนาดใหญ่ที่มีการใช้น้ำสูง ยิ่งต้องคำนึงถึงเรื่องความจุแท้งน้ำ หากเราซื้อรุ่นที่มีความจุน้อย ไม่เพียงพอต่อจำนวนคน จะทำให้กดน้ำไม่ทันดื่ม และอุณหภูมิของน้ำจะเย็นไม่ทันด้วย ตัวอย่างการคำนวณอย่างง่ายๆ หากมีผู้ใช้งาน 50 คน และคาดว่ามีการดื่มน้ำคนละ 2 ลิตรต่อวัน คำนวณได้ดังนี้ ก็คือให้นำปริมาณน้ำที่ต้องการตั้งเป็นสมการเท่ากับ 50 คน คูณ 2 ลิตร จะได้เท่ากับ 100 ดังนั้นตู้น้ำที่ซื้อควรมีความจุอย่างต่ำที่สุด 100 ลิตร แต่ถ้าให้ดีควรเลือกขนาดที่มีปริมาณน้ำสำรองเพิ่มขึ้นจากนั้นด้วย หากมีข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับลักษณะการใช้งานหรือจำนวนผู้ใช้งานก็จะช่วยให้การคำนวณแม่นยำยิ่งขึ้น ข้อที่ 3 ระบบกรองน้ำ หลักๆระบบกรองน้ำที่นิยมใช้จะมี 2 ระบบ ได้แก่ระบบ UF และระบบ RO อีกระบบหนึ่งก็คือ Nano แต่ฐานลูกค้าของเราจะเน้น 2 ระบบแรกมากกว่า แต่ละระบบจะมีข้อดีข้อเสียแตกต่างกัน ระบบที่ได้รับการยอมรับว่ามีความละเอียดและสะอาดบริสุทธิ์สูงสุด คือระบบ RO แลกกับการมีอะไหล่มากกว่าระบบอื่นๆ จุกจิกในการบำรุงรักษามากกว่าก็คือ มีน้ำทิ้ง ไม่เหลือแร่ธาตุ มีอัตราการผลิตช้า และต้องใช้ไฟฟ้า ในขณะที่ระบบ UF มีความละเอียดน้อยกว่า แต่ก็ยังเหลือแร่ธาตุ ดูแลรักษาง่ายกว่า ไม่มีน้ำทิ้ง ไม่ต้องใช้ไฟฟ้า ผลิตน้ำได้เร็วกว่า บำรุงรักษาง่ายมากๆ ส่วนระบบนาโนก็จะอยู่กึ่งกลางระหว่างระบบ UF และระบบ RO บางสำนักงานจะใช้การฆ่าเชื้อโรคด้วยรังสี UV ควบคู่กับระบบ UF เราต้องดูคุณภาพน้ำดิบของพื้นที่ติดตั้งนั้นๆด้วยว่าควรใช้ระบบกรองแบบไหน ถ้าคุณภาพน้ำดิบอยู่ในมาตรฐานที่ดีอยู่แล้ว ใช้ระบบ UF ก็เพียงพอแล้ว ข้อที่ 4 ข้อกำหนดในการบำรุงรักษา ข้อนี้คล้ายๆเวลาเราซื้อรถยนต์สักคันหนึ่ง เราต้องประเมินล่วงหน้าว่าการบำรุงรักษามีค่าใช้จ่ายมากน้อยแค่ไหน เข้าศูนย์ทุกกี่เดือน และในกรณีที่รถยี่ห้อนี้เสีย จะหาอะไหล่เปลี่ยนทดแทนได้ง่ายหรือหายาก เครื่องทำน้ำเย็นก็เช่นกัน แต่ข่าวดีก็คือโดยส่วนใหญ่มีหลักๆแค่2อย่างที่เราต้องทำเป็นประจำ ไม่ว่าจะใช้ตู้น้ำรุ่นไหนก็ตามก็เหมือนกันแทบทั้งหมด ได้แก่ข้อที่1 หากเป็นตู้ที่ใช้ระบบกรอง ก็ต้องเปลี่ยนไส้กรองน้ำทุก 3 เดือน 4 เดือน หรือ 6 เดือน ขึ้นอยู่กับคุณภาพน้ำในแต่ละพื้นที่ 2. การล้างทำความสะอาดแท้งตู้กดน้ำทั้งภายนอกและภายใน ข้อนี้สำคัญมากขาดไม่ได้ เพราะแท้งน้ำ ก๊อกน้ำ ลูกลอย และจุดที่น้ำไหลผ่าน เป็นแหล่งสะสมของเชื้อโรคแบคทีเรีย เรื่องตู้น้ำชำรุดเสียหาย อะไหล่เปลี่ยนทดแทน เราต้องพิจารณาดีๆ เพราะเมื่อเราใช้เครื่องทำน้ำเย็นไปเรื่อยๆ อะไหล่จะเสื่อมสภาพตามกาลเวลา หากใช้งานหนักก็ยิ่งเสื่อมเร็ว เช่น ก๊อกน้ำ ลูกลอย ข้อต่อ ข้องอ สายน้ำ คอมเพรสเซอร์ ทำให้จำเป็นต้องซ่อมแซม หรือเปลี่ยนอะไหล่ทดแทน หากเราซื้อตู้กดน้ำเย็นที่หาอะไหล่เปลี่ยนทดแทนยาก เราอาจต้องซื้อตู้น้ำใหม่ยกตู้เลย หรือต้องหาวิธีแก้ไขแบบอื่นแทนอย่างเช่น แท้งน้ำมีรอยรั่ว ต้องเปลี่ยนแทงน้ำอันใหม่ แต่รุ่นที่ใช้ดันไม่มีอะไหล่ชิ้นนี้ขาย เราก็ต้องหากาวมาอุดรอยรั่วแทนเป็นต้น ข้อที่ 5 การรับประกันเครื่องทำน้ำเย็น การรับประกันของตู้กดน้ำเย็นเป็นปัจจัยสำคัญที่ควรพิจารณาเมื่อตัดสินใจซื้อ เพราะส่งผลต่อความสบายใจในการใช้งานและการบำรุงรักษา โดยทั่วไปการรับประกันจะมีรายละเอียดต่างๆ ดังนี้ คือประเภทการรับประกัน 1. อุปกรณ์และอะไหล่ การรับประกันอาจครอบคลุมคอมเพรสเซอร์ น้ำยาคอมเพรสเซอร์ ฮีเตอร์ระบบน้ำร้อน และอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ ซึ่งแต่ละรุ่นอาจมีระยะเวลาที่แตกต่างกัน 2. บริการหลังการขาย ผู้ผลิตหรือตัวแทนจำหน่าย ที่มีบริการหลังการขายที่ดีและรวดเร็ว จะช่วยให้เรารู้สึกอุ่นใจ เพราะได้รับการช่วยเหลืออย่างทันท่วงที เมื่อตู้น้ำทำงานผิดปกติ เราควรจะเลือกใช้บริการกับเจ้านั้น ต่อมาสิ่งที่ไม่อยู่ในการรับประกัน เราควรสอบถามพนักงานว่าอุปกรณ์หรือส่วนประกอบไหนบ้าง ที่ไม่อยู่ภายใต้การรับประกัน เช่น 1. อุปกรณ์ที่เสื่อมสภาพตามการใช้งาน เช่น ก๊อกน้ำ แกนก๊อก ไส้กรองน้ำ 2. ส่วนที่ทำจากพลาสติก มักจะไม่มีการรับประกันตามระยะเวลาที่กำหนด ดังนั้นสิ่งที่เราควรสอบถามจากผู้ขายก็คือ รุ่นไหนที่ได้รับความนิยม มีข้อดีข้อเสียอย่างไร หากผู้ผลิตหรือตัวแทนขายสามารถทำให้ลูกค้าอุ่นใจและมีการช่วยเหลือในทุกเรื่องเมื่อเกิดปัญหา หรือก็คือมีความรับผิดชอบนั่นเอง เป็นสิ่งที่แสดงถึงความน่าเชื่อถือ เรามีการรับประกันตู้น้ำเย็นน้ำร้อนถังล่างรุ่น TPW SBL ที่เราจำหน่ายอยู่มาให้ดูเป็นตัวอย่างกัน ตู้น้ำรุ่นนี้มีการรับประกันคอมเพรสเซอร์ 2 ปี แต่ว่าในบางรุ่นผู้ผลิตอาจให้ถึง 5 ปี มีการรับประกันน้ำยาคอมเพรสเซอร์และอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ 1 ปี มีการรับประกันฮีเตอร์ระบบน้ำร้อน 1 ปี รับประกันตัวเครื่อง 1 ปี ยกเว้นอุปกรณ์ที่ทำจากพลาสติก ไม่รับประกันอุปกรณ์ที่เสื่อมสภาพตามการใช้งาน เช่น ก๊อกน้ำ แกนก๊อก ไส้กรองน้ำ มีตู้สำรองให้ใช้ระหว่างการซ่อมตลอดอายุการใช้งาน หากต้องยกตู้เข้าโรงงานเพื่อตรวจเช็ค ข้อที่ 6 การรองรับความปลอดภัยของเด็ก การเลือกเครื่องทำน้ำเย็นที่มีระบบรองรับความปลอดภัยของเด็กเป็นสิ่งสำคัญโดยเฉพาะในบ้าน โรงเรียน หรือสถานที่สาธารณะที่มีเด็กเป็นจำนวนมาก เพื่อป้องกันอุบัติเหตุที่อาจเกิดขึ้นจากการใช้งานเครื่องทำน้ำเย็น เช่นน้ำร้อนลวก ได้แก่ ปุ่มล็อกน้ำร้อน เราควรเลือกเครื่องทำน้ำเย็นที่มีปุ่มล็อกน้ำร้อน เพื่อป้องกันไม่ให้เด็กสามารถกดใช้งานเล่นโดยไม่ได้ตั้งใจ ซึ่งจะช่วยลดความเสี่ยงจากการโดนน้ำร้อนลวก ต่อมาก็คือการสาธิตการใช้งาน ในวันที่ติดตั้งตู้น้ำ เราควรขอให้ช่างติดตั้ง ช่วยสาธิตการใช้งานก๊อกน้ำให้ดูหน่อย โดยเฉพาะการล็อกและการปลดล็อกปุ่มน้ำร้อน เพื่อให้ผู้ใช้งานมีความเข้าใจ และสามารถใช้งานได้อย่างถูกต้อง ข้อที่ 7 การออกแบบและขนาดของตู้กดน้ำเย็น การเลือกตู้กดน้ำเย็นควรพิจารณาถึงการออกแบบและขนาดที่เหมาะสมกับพื้นที่ที่เรามีอยู่ เพื่อให้สามารถวางตู้น้ำได้พอดี และไม่ทำให้พื้นที่ดูแออัด เริ่มจากการวัดพื้นที่ ข้อที่ 1 ตรวจสอบพื้นที่ที่ต้องการวางตู้ทำน้ำเย็น โดยการวัดขนาดอย่างละเอียด เพื่อให้แน่ใจว่าตู้น้ำสามารถเข้าไปได้พอดี 2. ควรระบุขนาดของพื้นที่ในหน่วยเซนติเมตร หรือมิลลิเมตร และเปรียบเทียบกับขนาดของตู้ที่ได้มาจากแคตตาล็อกสินค้า หรือรายละเอียดสินค้าหน้าเว็บไซต์ที่มีอยู่อย่างชัดเจน อย่างเช่น ขนาดกว้างคูณยาวคูณสูง ต่อมาคือขนาดของตู้น้ำ ถ้าหากว่ามีพื้นที่จำกัด เราควรเลือกตู้ที่มีขนาดเล็ก หรือแบบตั้งโต๊ะ ตั้งเคาน์เตอร์ ซึ่งเหมาะสำหรับการใช้งานในพื้นที่เล็กกระทัดรัด ต่อมาก็คือรูปแบบการติดตั้ง ข้อ 1 ตู้ตั้งพื้น เหมาะสำหรับออฟฟิศสำนักงานที่มีพื้นที่กว้างและสูงเพียงพอ 2. ตู้ตั้งโต๊ะหรือวางบนเคาน์เตอร์ เป็นตัวเลือกที่ดีสำหรับพื้นที่ขนาดเล็กอย่างเช่น ห้องครัว สำนักงาน หรือโซนที่ให้บริการลูกค้า ทำให้การเข้าถึงน้ำเย็นและน้ำร้อนง่ายขึ้น ข้อที่ 8 ดีไซน์และวัสดุของตู้ทำน้ำเย็น การเลือกซื้อตู้ทำน้ำเย็น สิ่งสำคัญก็คือการพิจารณาสภาพแวดล้อมที่วางตู้น้ำดื่ม เพื่อให้เหมาะสมกับการใช้งานและการตกแต่งภายใน เช่น 8.1 การใช้งานในพื้นที่แตกต่างกัน หากเป็นห้องรับแขกหรือสำนักงาน ที่มีพื้นที่การตกแต่งสวยงาม ควรเลือกซื้อตู้ทำน้ำเย็นที่ใช้วัสดุพลาสติก ABS ซึ่งมีดีไซน์โมเดิร์นและมีสีที่เข้ากับเฟอร์นิเจอร์ เช่น สีขาวหรือสีดำ เพื่อเพิ่มความสวยงามให้กับห้องนั้นๆ แต่ถ้าเกิดเป็นโรงงานหรือโกดัง เป็นพื้นที่ที่มีการใช้งานหนัก มีผู้ชายเยอะ ต้องการความคงทนแข็งแรง ควรเลือกใช้ตู้ทำน้ำเย็นจากสแตนเลส เนื่องจากวัสดุนี้มีความทนทานต่อการใช้งานที่สมบุกสมบัน และสามารถเปลี่ยนก๊อกน้ำเป็นแบบซันว่าได้ ทำให้กดน้ำออกได้เร็วขึ้น เราเอาภาพลูกค้า2เจ้ามาเปรียบเทียบให้ดู ระหว่างออฟฟิศสำนักงานกับโรงงานที่เลือกใช้ตู้น้ำแตกต่างกัน บุญถาวรเซรามิกจะใช้ตู้น้ำสแตนเลส เพราะว่าวางด้านนอกอาคาร แต่กรุงไทยแอคซ่าจะวางตู้น้ำด้านในสำนักงาน ก็เลยเลือกตู้น้ำรุ่นโพไซดอน ที่มีดีไซน์สวยงามมากกว่า 8.2 ความสะดวกในการเคลื่อนย้ายตู้น้ำ โดยปกติแล้วตู้กดน้ำสแตนเลสที่มีหลายก๊อกมักจะมีน้ำหนักมาก เราควรพิจารณาเรื่องล้อด้านล่างตู้ เพื่อให้เคลื่อนย้ายได้ง่ายและสะดวก หากต้องการยกกลับมาโรงงานเพื่อซ่อมบำรุง การมีล้อจะช่วยลดภาระที่เกิดจากการใช้แรงงานคนในการยกขึ้นและลง ลดภาระอวัยวะร่างกายในคนงานด้วย ข้อแนะนำ เราแนะนำให้เลือกตู้น้ำที่มาพร้อมกับล้อครบทั้ง 4 มุม เพราะถ้ามีล้อที่ช่วยในการเคลื่อนย้าย แรงงานคนจะไม่ต้องเหนื่อยในการแบกหาม อย่างเช่นตู้กดน้ำแบบต่อตรงท่อประปายี่ห้อสแตนดาร์ด เหมาะสมสำหรับการใช้งานในโรงงาน โรงเรียน และโกดัง สุดท้ายก็คือข้อที่ 9 งบประมาณซื้อเครื่องทำน้ำเย็น จริงๆแล้วการตั้งงบประมาณสำคัญที่สุด เพราะว่าถ้างบเราเยอะ จะซื้อตู้แบบไหนก็ได้ไม่มีข้อจำกัด แต่ถ้างบน้อยเราก็ต้องเปรียบเทียบหลายรุ่น ว่าจะซื้อแบบไหนถึงจะคุ้มค่ามากที่สุด เพราะว่าตู้ทำน้ำเย็นมีหลายราคาและมีคุณสมบัติที่แตกต่างกันอย่างเช่น ขนาดของตู้น้ำ ตู้น้ำขนาดใหญ่สามารถรองรับน้ำได้มากกว่า ทำให้เหมาะสำหรับสถานที่ที่มีจำนวนผู้ใช้งานมาก ทำให้มีราคาสูงกว่า ความจุแท้งน้ำ ความจุของแท้งน้ำก็เป็นปัจจัยที่สำคัญในการเลือกซื้อ มีผลต่อการใช้งานในช่วงเวลาที่มีผู้ใช้มากๆในเวลาติดกัน แหล่งผลิต มีการผลิตที่ไทยหรือต่างประเทศ หากผลิตที่ต่างประเทศจะมีต้นทุนสูงกว่า เพราะมีเรื่องการนำเข้าด้วย ปัจจุบันตู้ทำน้ำเย็นที่มีราคาถูกที่สุด คือชนิดถังคว่ำ เพราะว่ามีระบบการทำงานที่ไม่ซับซ้อนมาก ราคาเริ่มต้นเพียง 3,900 บาทเท่านั้น หากคุณต้องการใช้ตู้ทำน้ำเย็นที่มีระบบกรองในตัว และมีจำนวนผู้ใช้งานประมาณ 120 คน เราก็จะแนะนำให้เลือกใช้ตู้ทำน้ำเย็นแบบสแตนเลสที่มีตั้งแต่ 5 หัวก๊อกขึ้นไป โดยราคานี้ก็คือรวมเครื่องกรองน้ำ 5 ขั้นตอนระบบ UF ไปแล้วจะอยู่ที่ประมาณ 25,700 บาท สรุปก่อนเลือกซื้อเครื่องทำน้ำเย็น เราต้องคำนึงถึงคุณสมบัติต่างๆ เพื่อให้มั่นใจว่าเงินที่เราจ่ายออกไปจะได้รับความคุ้มค่ากลับมาสูงสุด โดยพิจารณาจากทั้ง 9 ข้อที่เราได้อธิบายไป ได้แก่ประเภทของเครื่องทำน้ำเย็น ความจุแท้งน้ำ ระบบกรองน้ำ ข้อกำหนดในการบำรุงรักษา การรับประกันเครื่องทำน้ำเย็น การรองรับความปลอดภัยของเด็ก การออกแบบและขนาดของตู้ วัสดุของตู้ทำน้ำเย็น และงบประมาณซื้อเครื่องทำน้ำเย็น เมื่อเรามีความรู้ก่อนซื้อ เราจะไม่เจอความผิดหวังจากการเลือกผิด แต่ถ้าให้ดีก็อยากให้ทักมาปรึกษาผู้เชี่ยวชาญด้านตู้กดน้ำก่อน เพราะบางเรื่องก็มีความละเอียดอ่อนมากกว่านั้น ไม่สามารถพูดให้หมดภายในคลิปเดียวได้ แล้วแต่ความซับซ้อนของพื้นที่หน้างาน และความต้องการของลูกค้าแต่ละคน สามารถติดต่อเราได้ที่ Line @526anptb หรือเข้าชมผลงานจริงที่เว็บไซต์ siamcoolermart.com